เปิ้ล หัทยา กลั้นน้ำตาไม่ได้โพสต์ถึงเพื่อนรักสามีอ๊อฟ พงษ์พัฒน์หลังไม่ทอดทิ้งครอบครัววงษ์กระจ่างในวันที่สูญเสียเสาหลักดูแลเคียงข้างจนเสร็จสิ้นพิธี ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของอดีตนักแสดงชื่อดังมากฝีมืออย่างตัวศรัณยูวงษ์กระจ่างที่ได้จากไปในวัย ห้าสิบเก้า ปีด้วยโรคมะเร็งตับฆ่าชีวิตไปอย่างน่าใจหาย ต่อมาทางด้านเปิ้ล หัทยาวงษ์กระจ่างภรรยาของตัวได้ออกมาโพสต์หลังสามีจากไปโดยได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าอยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลาสักหน่อย และเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาทางด้านเพื่อนสนิทอย่างอ๊อฟ พงษ์พัฒน์วชิระบรรจงได้เดินทางมาร่วมส่งเพื่อนรักเป็นครั้งสุดท้ายโดยอ๊อฟ พงษ์พัฒน์มาด้วยสีหน้าโศกเศร้า และเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนทางด้านครอบครัววงษ์กระจ่างได้เดินทางนำอัฐิของตัวศรัณยูไปลอยอังคารณอ่าวสัตหีบกองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเพื่อเป็นการส่งดวงวิญญาณกลับคืนสู่สวรรค์อีกครั้งโดยมีเหล่าบรรดาญาติและเพื่อนๆไปร่วมส่งในครั้งนี้ด้วย และก็รวมไปถึงเพื่อนรักอย่างอ๊อฟ พงษ์พัฒน์ก็ได้ร่วมเดินทางไปพร้อมกับลูกสาวบีบีเอกนรีวชิระบรรจงและเป็นที่ทราบดีว่าขณะนี้อ๊อฟเองก็มีปัญหาด้านสุขภาพเช่นกันแต่ยังคงเดินทางมาส่งเพื่อนรักเป็นครั้งสุดท้ายด้วยตัวเอง ล่าสุดจากเสร็จสิ้นทุกอย่างทางด้านเปิ้ล หัทยานั้นอดที่จะซาบซึ้งใจเพื่อนรักของสามีอย่างอ๊อฟ พงษ์พัฒน์เอาไว้ไม่ได้ออกมาโพสต์รูปภาพคู่ผูกพันระหว่างตัวศรัณยูกับอ๊อฟ พงษ์พัฒน์ที่มีมาให้กันยาวนานกว่า สามสิบ ปีโดยเปิ้ล หัทยาได้โพสต์รูปพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่าเกี่ยวดองเหมือนน้องพี่มิตรภาพดีๆมีอยู่เสมอ